ขนมปังหอมกรุ่นได้เวลาปิ้งแล้ว โอ้ไฟไหม้ ดับไฟยังไงเนี่ย ให้ตายกินไม่ได้แล้ว แต่หนูหิวมากๆเลย เกิดอะไรขึ้น กำลังบินไปแล้ว เสียงดังจัง เอาล่ะฉันยินเสียงร้องไห้นะ ไม่ได้การแล้ว เด็กน้อยเป็นอะไรไป ใช่ต้องการอะไร ใครหิวเหรอ หนูเอง
Let's go!
เดี๋ยวเราทำอาหารให้กิน นั่นอะไรนะฮะโดนหลอกแล้ว ทุกคนดูทางนี้หนูอยากกินแซนด์วิช สบายมาก ไม่มีปัญหา ได้เลย จงลอยมาหาข้าขนมปังเอ๋ย โอ้โห และทีนี้ใส่แฮมและชีส อีกหลายๆชั้น และประกบด้วยขนมปังอีกแผ่นหนึ่ง ตัดขอบออกด้วย บู ข้าจะกัดคอเจ้า เอาล่ะกลับมาที่มายองเนส ราดลงไป ดูนี่สิมันน่ากินแค่ไหน ทีนี้ชีโตสรสเผ็ดของข้า มันเผ็ดมาก ต้องทุบให้แหลกด้วยค้อน หยุดนะเอามา อะไรอะ ยังไงก็เสร็จแล้ว เหลือแค่ต้องโรยลงไปให้ทั่วแซนด์วิช ทีนี้งานเล็กๆได้เวลาทอดให้สุกทุกด้าน นี่ อยากได้ชีสไหม หืม น่ากินจังเลย ตลกนะ ข้าจะดูดเลือดเจ้าให้หมดตัวอมก็ได้ โอ้ ได้เวลาเริ่มทำแซนด์วิชบ้างแล้ว เอาชีสหลากสีมาขูด และจากนั้นก็มาละลายกัน มันคืออะไรอะ ต่อไปใช้แม่พิมพ์รูปผีเสื้อ ตัดขนมปังออกมา แล้วเราจะกินผีเสื้อกัน ยำ ไฟเจ๋งจังเลย โอ้ เล่นมากไปแล้ว ตัวตลกไฟไหม้ ไฟไหม้ฉัน ไฟไหม้ ไม่ต้องตะโกนนะ ดับแล้ว ขอบคุณมากนะ ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรเสียหาย โอ้มีคนหัวเราะตัวตลกแปลว่าดีสินะ ขอบคุณ เอาล่ะ จานของฉันเสร็จแล้ว เอามาใส่จาน เออ กินให้อร่อย โอ้ซอมบี้ทำไม่เสร็จเลย รอแป๊บหนึ่งนะ มีถังขยะแล้วก็จานด้วย ขนมปังขึ้นรา ยังมีอาหารแมวเหลือๆ
Awesome!
ตามด้วยเปลือกกล้วยแล้วก็หมากฝรั่ง เป็นไงล่ะเสร็จแล้วกินให้อร่อย หิวจังเลยอ่ะ โอ๊ยกินอะไรเนี่ย น่าขยะแขยงจะอ้วกแล้ว แต่ว่าจานนี้สวยและก็น่ารักมากๆด้วย อ๋อ ยืดด้วยเจ๋งจัง และรสชาติก็อร่อยมาก ขอบคุณมากนะตัวตลกหนูชอบ อะไรกันเนี่ย มันดูสวยจังเลย ข้างในคืออะไรนะ อืม
Okay.
อร่อยมากๆ อ๋อแต่ว่าทำไมเผ็ดขนาดนี้อะ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจเดี๋ยวฉันช่วยเด็กน้องคนนั้นเอง อ๋อ ขอบคุณมากนะคะ แต่ว่าทุกจานไหม้หมดเลยอะ ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนี่ หมุนแล้วก็หมุน อะไรเหรอ ครั้งนี้หนูอยากกินพาสต้า โอ้ได้เลย ได้สิ พาสต้าธรรมดา ข้าใช้เส้นสีดำ เริ่มจากเอามาต้ม ทำอะไรนะเจ้าตัวตลก เอาหมากฝรั่งมาแล้วก็เป่าลูกโป่งอืมอร่อยจัง อร่อยมากๆดูสิเป่าลูกโป่งได้ด้วย ทีนี้ก็เป่ายาวๆแล้วมาพับลูกหมากัน ห้าวห้าว น่าขยะแขยงเอานี่ไป โอ้ไม่นะเธอกัดหัวลูกหมาฉัน โอ้ น้ำเปล่าฉันต้องการน้ำขอบใจนะ โอ้ยินดีเสมอ ตั้งน้ำให้เดือด หักเส้นพาสต้าดีกว่า เก่งมากแล้วเธอเป็นไงล่ะ ข้าใช้ซอส
Cool.
เทใส่จาน อย่างพอประมาณ แล้วก็วางเส้นพาสต้าลงไป ตามด้วยเนื้อบด ยิ่งเนื้อดิบก็ยิ่งอร่อยนะ ออกมาแมงมุมของข้า ไปตกแต่งจานซะ ฉันมีความสุขจังเลยเออแมงมุมแม่จ๋า ปีศาจประหลาดออกไปนะออกไป ซอมบี้ไม่ชอบ โทษทีนะเอาหมากฝรั่งไหม ไม่เอา งั้นก็ได้ งั้นฉันเอาหมากฝรั่งมา แล้วก็นวด แล้วรีด ให้เป็นแผ่นบางๆ เยี่ยมเลย ต่อไปเอาเครื่องทำพาสต้ามา แล้วก็รีดออกมาเป็นเส้นๆ ดูนี่สิ มันเจ๋งแค่ไหน และต่อไปเอานูเทลล่าสีฟ้า มันอร่อยมากๆ จากนั้นราดที่เส้นพาสต้าหมักฝรั่งของเรา อืม มันดูเข้ากันมากๆเลย ยังไม่หมดนะ โรย sprinkle หลากสี สวยจัง นั่นกินอะไรอะ โอ้ไม่นะ พาสต้าของเขากำลังไหม้แล้ว อะไรอะ โอ้ ขอบใจ ตักพาสต้าใส่จาน แล้วก็โรยด้วยพริกป่น ฮะฮะชิว น้ำมูกไหลเลย แต่ว่ากินได้ ทำไมนานจังเลยอะ พวกเราพร้อมแล้วกินเลย โอ้โอ้อะไรเนี่ย จานนี้น่าสยดสยอง หนูเกลียดแมงมุม ไม่เอา แต่จานนี้คุ้มค่าที่จะลอง สีสดใสจังเลย อืม มันคือหมากฝรั่ง หนูจะเป่าลูกโป่งด้วยนะ เจ๋งจัง
Nice.
ต้องอย่างนี้สิ โอ้ยนี่น่าขนลุกเหมือนกัน ฝันร้ายชัดๆ ไม่ลองดีกว่า หวังว่าจะไม่ใช่น้ำมูกนะ เอาล่ะ ผู้ชนะก็คือจานนี้ โอ้จริงเหรอ ฉันมีความสุขจัง เอาดอกไม้ไป หนูอยากกินคัพเค้ก งั้นก็ได้ แน่นอน ได้เลยได้เลย มาเริ่มจาก ก่อนอื่นก็คือแป้ง อ่ะฮะฮะชิว โทษทีนะ ไม่ได้ตั้งใจนะ ไม่เอานะ อย่าโกรธเลย ดูนี่สิ เทแป้งใส่ชามแล้ว เยี่ยมมาก และต่อไปก็ เอากังหันน้ำมา เทนมลงไปเลย มันเจ๋งมากๆเลยล่ะ ดูสิ มันสวยแค่ไหน และต่อไปก็เอาไข่มา โอ้ให้ตาย ฉันเป็นนักมายากลที่ห่วยไร้ความสามารถนะ โอ้ยตลกจัง ขอบคุณนะขอบคุณ เอาล่ะต่อไปตอกไข่ และทีนี้ผสมให้เข้ากันทุกอย่าง โอ้เจ๋ง เอาแป้งมาเล่นได้ด้วย โอ้ย อย่าเพิ่งหัวร้อนอย่าหัวร้อน เอาแป้งออกมาแล้ว เอาล่ะ ในเวลาของข้ามีท็อปปิ้งอยู่หลายอย่าง เอาน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่มา แล้วก็ตัดออกใส่ชาม โอ้ใช่ ดูสิ สีมันสวยแค่ไหน เทแป้งใส่แม่พิมพ์ แล้วก็ส่งเข้าเตาอบได้ โอ้เยี่ยมไปเลย มันช่างสมบูรณ์แบบ ตั้งอุณหภูมิแล้วก็รอ
Cool.
ฉันเป็นตัวตลกมีความสุขจัง ซอมบี้ดูนี่สิ อุ๊บ นิ้วฉันหักได้ ทีนี้ติดเข้าที่เดิม ดูนี่นะ นี่นิ้วของฉัน เขาหักนิ้วจริงๆอะ โอ้ยดูนั่นสิอ๋อฝันร้ายชัดๆเธอกำลังลาไม่รู้หรอก ส่วนซอมบี้จะแทะคุกกี้ โอ้โห เศษคุกกี้ จริงด้วยมันดูเหมือนดิน ใช่แล้ว ซอมบี้นึกออกแล้วล่ะ เอานิ้วใส่ลงในแม่พิมพ์ แล้วก็ใส่เศษคุกกี้ จากนั้นก็เสียบแผ่น เจ๋งดี นี่ ตื่นได้แล้ว ตื่นนะอ๋อ เสียงดังอะไรเนี่ย โอ้คัพเค้กของข้า
Oh my god.
พระเจ้าช่วยดีนะไม่ไหม กลิ่นหอมมาก เอามาใส่จานได้ และจากนั้นก็บีบครีมสีดำลงไป โอ้เยี่ยมเลย ดูวิเศษเหลือเกิน ตกแต่งเสร็จแล้ว รู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไร เจ๋งเลย ก็ไม่เลวนะ โอ้แม่จ๋า และของฉันล่ะ ไม่มีอะไรเลย อย่ามายุ่งของฉันนะก็ได้ก็ได้เข้าใจแล้ว อ้าซอมบี้ มีอะไรข้างหลังน่ะดูสิ มาร์ชเมลโล่ไง ใส่มาร์ชเมลโล่ลงไปในแม่พิมพ์ แล้วก็เพิ่มครีมสีเหลือง ตกแต่งด้วยสีแดง และนี่คือฉันเองตัวจิ๋วๆ ถูกติดกับลูกโป่งด้วย คัพเค้กของฉันจะบินแล้ว ไปก่อนนะแล้วเจอกัน โอ้เจ๋งจังเลย คัพเค้กบินได้ น่ารักจัง มาลองกันเถอะ เริ่มจากหัวก่อน อืม อร่อยจังเลย เก่งมากตัวตลก ขอบคุณสำหรับความรับชม เออนี่อะไรอะน่ากลัว นิ้วเหรออาแม่จ๋า อย่าแหยง ซอมบี้ตั้งใจแล้ว โอ้ นี่สิคัพเค้กที่ไม่เหมือนใคร อืม ปีกอร่อยจัง ตัวเค้กก็
Awesome!
นิ่มมาก อร่อยจริงๆด้วย และผู้ชนะก็คือค้างคาว เยี่ยมเลยในที่สุด จับมือหน่อย ฮ่าช็อตไฟฟ้านะ เจ้าตัวตลกนี่